สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่แล้วจ้า พบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร่อยจ้า มื้อนี้เราจะมากับเมนูตำซั่วหมึก มีหมึกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นหมึกอะไรเธอ หมึกสาย
เป็นหมึกสาย
หมึกสาย มีหอยจ้ะ หอยเชอรี่แล้วก็
แล้วก็มีกุ้งดอง
กุ้งดองซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ตำซั่วแซ่บๆจ้ะ มากินท่ามกลางบรรยากาศนะคะ กับเพื่อนสาวชาววังค่ะ มื้อนี้มีดารารับเชิญนะจ๊ะ ช่องคุณ
ธินกรแฟนเพจ
ธินกรแฟนเพจจ้ะ เพื่อนจ้ะ เพื่อนมากินนำจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะที่มากินเป็นเพื่อนฉัน ฉันก็แฮงแบบอยากกินแบบนี้ได้มากินบรรยากาศจ้ะ
แม่ เอาบรรยากาศอีหลีมื้อนี้พระอาทิตย์กำลังสิตกพี่น้อง
เนี่ย แม่จ้ะบรรยากาศกำลังดีค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันจ้า
มากินนำกันพี่น้อง
เริ่มเลยเธอ
เอาเลยบ่
เอาเลยค่ะ อุ้ยตาย
เอาจริง
สวบสับ
วิวหลักล้านจริงๆเธอ
วิวหลักล้านมาก
บรรยากาศกำลังจะตกโอ้ยยังว่าพระอาทิตย์กำลังจะตก
อ่ะ พระอาทิตย์ตก เธอฉันขอสรวจเลยเด้อ
ว้าว ลีโอออกก่อน พี่น้อง
พี่น้องจ๋า
บรรยากาศสดๆอีหลีพี่น้องบรรยากาศแบบธรรมชาติอีหลี
ธรรมชาติดีจ้ะ
พี่น้อง ไอ้ไข่มุกน้อง
ไข่มุกดิ
ลีโอ ลีโอ
ใส่มาเลย
ป้าสวด
แซ่บเนาะ
เดี๋ยวเขากินลีโอ ลีโอ โอ้ย ลีโอ
เป็นคลิปสั้น
ลีโอลีโอ
พระสหายของเพื่อนสาว
เด็กๆจะกวนลูก รวมมิตรเนาะ
เธอ
หอยหมึกกุ้ง
เล็บมือนางเธอ
นุ่มนับ
อืม
ได้นะ ได้ไหมเธอเลิศเนาะ
เนาะได้สิ
จริงๆเลิศ
อืม แซ่บคักเฮ้อ
อันนี้อ่ะชอบอันนี้อ่ะหนึบหนับดีอ่ะ
ปลาหมึกสายยังอร่อยใช่ไหม
อุ้ยคำเดียวเลยเหรอเกรงใจอ่ะ
คำเดียวเลยเธอ
ไม่เกรงใจแล้วนะ
เธอชนก่อนเดี๋ยวคือ <laughs> ชนก่อน
หนึบหนับมาก แซ่บจน หมามานำหมามา เนี่ย มัน พี่น้อง บรรยากาศสด
นักสู้
มาละล่ะ
มา ชน
ชน ใหญ่มาก
ชนนะคะ มา
เฮ้ยไม่ขม
ไม่ขม
ไม่ขมนะเธอ
มาก
เอาจริง ตอนแรกคิดว่ามันจะขมไม่ขมเธอ
ไม่ขม
แต่ต้องกินอะไรตาม
จริง
ถ้ามันขมข้างใน เทียมทนเหรอ
ใช่
แซ่บ
กุ้งดองซีอิ๊ว อร่อยจนหมามอง มา
อืดน้ำลายอืดน้ำลายความ
ชนค่ะ
กระเจี๊ยบใช่ปะ อันนี้ชอบ
เนาะ คอลลาเจน อร่อยมาก
อืม น้ำลายสิย้อยใส่ฉัน กุ้งดองซีอิ๊วสูตรเหมยลี่
แซ่บมาก
ทำเอง
ทำเองจ้ะ
ในบรรยากาศครับ
หมึกสายค่ะ กินด้วยก่อน
มากอะไรไหม
อืม อืม
เคยเห็นแต่แมวมองเนาะ อันนี้หมามอง
หมามอง
หมามอง พริกจริง กินจริงเผ็ดจริง
กิน เผ็ดเธอเผ็ด
อันนี้แม้ ท่านมากอันนี้แม้
มันไม่ขม
ไม่ขมเธอ ในมัน
เบิดอีหลี
ลงตัวเนาะ
ลงตัวมาก
มีทั้งเผ็ด เผ็ด เปรี้ยว ขม มัน หวาน กรอบ ทุกอย่าง
แม่น
แม่น ลงตัวอีหลี
ขอหน่อย
แก้เผ็ดได้อยู่ มี
เอาสิ
มีทั้งสองอย่างเลย
ไปสิ อันนี้ขมจริง
ขมจริง แต่ก็ไม่กลัวนะ กินได้อยู่ ขมนะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา
แม่น อร่อยมาก หอย
หอยใหญ่ หอยใหญ่ไข่แดง
ไชยา เอาเลยเธอ เลิศ
ฟิน
ฟินมาก
หงอ วิดีโอ แค่เผ็ด อร่อยเนาะ หอมบักนาว
เอาละจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเนอะจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย